สิบ นิพพิทาสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย สองร้อยเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน โพชฌงค์เจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ ถึงเจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายอย่างที่สุด เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน นิพพิทาสูตรที่สิบ จบ คิลานวรรคที่สอง จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ปานสูตร สอง ปัทมสุริโยปมสูตร สาม ทุติยสุริโยปมสูตร สี่ ปัทมคิลานสูตร ห้า ทุติยคิลานสูตร หก ตติยคิลานสูตร เจ็ด ปารังคมสูตร แปด วิรัตสูตร เก้า อริยสูตร สิบ นิพพิทาสูตร